ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว Granado ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมบอส Realman Daisy นะครับ อยู่กับเกม Granado Espada และอัปเดต patch 19 สิงหาคม เย้ อาทิตย์นี้ก็มาช้าซะหน่อยนะครับ แต่ก็ยังงาอยู่นะ ยังทันใน patch นี้อยู่ สำหรับอาทิตย์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็จะเป็น ที่เห็นนี่เลย Lyndon Box ใหม่ Behemoth Ziz แล้วก็ Silaen นะครับ ก็ rerun กลับมาให้เพื่อนๆได้เปิดหากันเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่ 19 สิงหาถึงวันที่ 2 กันยานะครับ ราคาก็เหมือนเดิม 1 กล่อง 39 บาทนะครับ 11 กล่อง 390 แล้วก็ 23 กล่อง 780 บาทนะครับ เล่นตัวละครทั้ง 3 ตัวภายในระยะเวลา Lyndon ก็จะได้เพิ่มอัตรา drop Rank Mission Token drop แล้วก็ Roulette drop 2 เท่าเนาะ สำหรับของรางวัลก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเลื่อนให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็เป็นการ์ดตัวละครเหมือนเดิมที่น่าสนใจเนาะ สัตว์เลี้ยงมันไม่มีตัวกริมแบบรอบก่อนเนาะใช่ไหม แล้วเปิดกล่องครบ มีไหมมีกริมไหมมีกริมไหม ไม่มี ก็กล่องนี้ถ้าใครอยากได้ Behemoth Ziz แล้วก็ Silaen ก็เปิดหาได้เนาะหรือ เดี๋ยวไปดู ของถัดไปได้ Letizia กอฟ เฮ้ย Letizia Box Letizia Gift เลยล่ะ ก็วนกลับมาให้เปิดเหมือนกันนะครับ ราคากล่องละ 10 บาทเนาะ แล้วก็ ถ้าซื้อเยอะๆก็ลดอยู่นะ อย่าง 110 กล่องเนี่ยก็แค่ เท่าไหร่เนี่ย 10,000 แคปก็คือ 1,000 ป่ะใช่ไหม1,000 บาท ของรางวัลที่น่าสนใจก็เป็น ไอเวล่าแน่นอน แล้วก็ Ancient Bolt เอ้ย Ancient Ray Ancient Protect อ๋อ ใครต้องการหาก็เปิดหากันได้ เปิดครบก็มีรางวัลเหมือนเดิมนะครับ การ์ดแพ็กเกจนี่เลย Behemoth นะครับซิเซเลนแล้วก็เลเวทามนะ โดยเฉพาะ ถ้าใครหาเลเวทาเนี่ยต้องเป็นหาจากรอบนี้นะ เพราะว่า Lyndon Box ไม่มีเลเวทา rerun นะครับ โดยหลักๆ 590 ก็จะเป็นชุดแฟชั่นนะครับ1,200 บาทก็จะเป็นชุดแฟชั่น แล้วก็การ์ดตัวละครแบบ ติด ID เนาะ แล้วก็เหรียญตรานะครับ แล้วก็มี 4,900 บาทเป็นการ์ดตัวละคร แล้วก็Journey เนี่ยเปิด จะว่าไงเดียก็คือมารับของทุกวันครบ นะ เดี๋ยวจะมีของรางวัลให้ดูข้างล่าง อันนี้เป็นกล่องเก่าที่ได้จากโปรโมชั่นอันนี้ เป็นรายชื่อเนาะดูตรงนี้งง เดี๋ยวเลื่อนไปข้างล่าง มันจะมี เป็นรูปอยู่ อันนี้เหรียญตรา เหรียญตรานะครับ อันนี้ได้จากแพ็ค590 เนาะ ผมว่าโอเคอยู่นะ ใช้กับตัวละครอะไรก็ได้ คือต่อให้คุณไม่เล่น 3 ตัวนั้นน่ะ ซื้อเอาเหรียญตราเนี่ยก็ได้ คุ้มอ๋อ5เพน5สบาย อันนี้กล่องทดลอง ชุดเซ็ต Star อันนี้นี่แพ็ค 4,900 นะครับ ก็ได้ชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะ ของตัวละครนั้น แล้วก็ได้พวก Pioneer Premium Fresh Food ใช่ไหม Blessing นี่นะแล้วก็นี่เลย artifact ประจำตัว เหรียญตราประจำตัว อาวุธ คอร์สอาวุธประจำตัวของตัวละครนั้นๆนะครับ ก็คือแบบ 4,900 อ่ะ ครบชุดเล่นได้เลยนะ ใครอยากได้ จัดได้ หน้าตาเท่ๆกันไป เดี๋ยวไปทำใช้ได้เลยนะ ซิสเซเลนก็โอ้ว้าว คือลือนะ แล้วก็โปรฟ้าผ่านะครับ รอบนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ 300 500 1,000 2,000 3,000 5,000 นะ ที่น่าสนใจก็มี 500 นะครับ ได้กล่องแหวน แล้วก็ 5,000 ตามคำเรียกร้องนะครับ Silver Ticket กลับมาแล้วนะครับ หลังจากรอบที่แล้วโดนบ่นไปนิดหน่อย แต่ว่าทีมงานก็ใส่ใจผู้เล่นนำกลับมาให้นะครับ หรือ5 Treasure รอบนี้ เป็นทุกๆ 100 บาทนะครับ เติมเงินสะสมเข้าไป ID นะ ก็ได้ลุ้นเป็นประดับบอสนะครับ ใครหาถุงมือนาวาสอยู่ ก็หากันได้ในโปรโมชั่นนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย Daily Login นะครับของเดือนนี้ก็อย่าลืมรับกันด้วยนะ เดือนนี้ผมรับไปแล้ว และก็จะบอกจะอวดด้วยว่าวันที่ 14 ผมได้ไอ้นี่ด้วยนี่ ได้ตั๋วลุง2ใบ ตั้งแต่ล็อกอินมาทุกเดือนเพิ่งมีเดือนนี้แหละได้นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ สงสัยไหมว่าทำไมวันนี้คล่องมาก เพราะว่าจริงๆแล้วอัดไปแล้วรอบหนึ่งครับ แต่ไฟล์เสีย <laughs> ก็เลย รอบนี้ก็เลยรวดเร็วนะครับ แล้วก็รู้ว่ามันมีอะไรแล้วบ้างนะฮะ ก็เลยจะไวนิดนึง แล้วก็มีอะไรจะมาอวดด้วย อุ๊ย เกมค้าง เงี้ย ช่างมันไปก่อนละกันสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย